สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพ วันนี้วันศุกร์นะครับตรงกับวันศุกร์ที่สิบสามตุลาคมพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบหก วันนี้แรมสิบสี่ค่ำเดือนสิบปีเถาะอ่ะ ได้เวลาครับล้อมวงเข้ามา บุญรวีจะทำหน้าที่ เอาเรื่องนู้นเรื่องนี้มาสาธยายให้พ่อแม่พี่น้องที่เคารพได้ฟังกัน เวลานี้ที่ฮอตฮิต ก็เป็นเรื่องของ เงินดิจิตอลวอลเล็ต หนึ่งหมื่น บาท แต่ผมไม่เรียกไอ้เงินดิจิตอลวอลเล็ตครับ ผมเรียกเงินกงเต็กดิจิตอลวอลเล็ต เพราะมันไม่มีตัวเงินเป็นเงินบาท เมื่อไม่มีตัวเงินเป็นเงินบาทมันก็มีลักษณะคล้ายกับ แบงก์กงเต็กครับ เอาแบงก์กงเต็กมาแจกพี่น้องประชาชน แล้วไปขึ้นเงินที่ไหนล่ะครับ มันไม่ใช่เงินบาทมันไม่ได้อยู่ในพระราชบัญญัติเงินตรา จึงมีผู้หลักผู้ใหญ่นักวิชาการ มากมายก่ายกอง นักเศรษฐศาสตร์ แล้วก็อดีตผู้ว่าการธนาคารแห่งประเทศไทย สองสาม คนรองผู้ว่าอีกใครต่อใครเก้าสิบเก้าคน เขาไม่ได้อิจฉาริษยาพรรคเพื่อไทย อันนี้มันเป็นนโยบายของพรรคเพื่อไทย ไม่ใช่นโยบายของ พรรครัฐบาล จะสังเกตเห็นว่าพรรคอื่นเขาไม่ยุ่งเลยครับ เขาไม่อยากมาติดคุกร่วมด้วย เขาจึงไม่ยุ่งไงนะครับ ฉะนั้นหลายฝ่ายออกมาแสดงความเห็น คัดค้านเกี่ยวกับเรื่องนี้ ส่วนตัวผมเอง ผม ไม่ได้คัดค้าน แต่ผมไม่เห็นด้วยไง ถ้าจะแจกก็ต้องเอาเงินสดๆเงินพรมน้ำสดๆเอามาแจกกันเลย ไม่ใช่เอาแบงก์กงเต็กมาแจก แล้วหกเดือนค่อยไปขึ้นตัง แถไปเลยครับ แถไปบอกว่าต้องมาลงทะเบียนก่อน ทีแรกบอกไม่ต้องอายุสิบหกเป็นต้นไปแจกหมดคนรวยคนจนนายพลนายพันเอาหมดพอมาวันนี้แถแล้วครับเริ่มแถแล้วพี่เศษแถของผม เฮ้ยทำไมแถเร็วจังล่ะ เออมันไม่มั่นใจอะไรหรือแล้วมันมีเงินหรือเปล่าเดี๋ยวจะไปกู้แบงก์ออมสินเดี๋ยวจะอย่างงู้นอย่างนี้จนหาจุด จนหาจุดลงตัวไม่ได้ จุดจบก็ยังไม่รู้จะทำยังไง แล้วมันจะเป็นพระราชบัญญัติเงินตราตรงไหนมันเป็นเงินบาทตรงไหน แล้วมีอะไรค้ำประกันก็คนเขาอยากรู้ ทุกคนเขาอยากรู้ผมก็อยากรู้พี่น้องประชาชนเขาก็อยากรู้เพราะมันเป็นเงินภาษีอากรของประชาชนที่คุณเอาไปขยำขยี้กันเนี่ย เหมือนกับเรื่องจำนำข้าวอะ จนกระทั่งปปชเนี่ยเขาเดินหน้าแล้วครับวันนี้ ตั้งคณะกรรมการเกาะติดเลยครับ เหมือนกับจำนำข้าวคราวที่แล้ว เขาก็ตั้งคณะกรรมการเกาะติด แล้วก็ลงมติว่าอย่าทำเลย ทำแล้วรัฐเสียหาย คุณยิ่งลักษณ์เป็นนายกรัฐมนตรีไม่เชื่อฟังครับ เดินหน้าทำจำนำข้าว จนแจ้งเรียกว่าเจ๊งบงทุลุทุราชนะ เจ๊งบง ไปถึง เจ็ดแปด แสนล้านนะครับ เจ๊งบงไปถึง เจ็ดแปด แสนล้าน แล้วในที่สุดก็ถูกฟ้องปปช.เขาก็เป็นพยานเขาบอกเอาเตือนไปแล้วไม่เชื่อไม่ฟัง นี่แหละที่มาของการถูกจำคุกห้าปี เลยก็ต้องออกตามท่องช่องทางธรรมชาติไปพักเขมรแล้วก็สวีวีวีไปนู่นแหละครับไปอังกฤษแล้วก็มาอยู่ดูไบ ตอนนี้จะกลับมาหรือยังก็ไม่รู้ เพราะตัวเองเป็นรัฐบาลกลับมาก็ไม่มีใครกล้าจับ เอา นี่เขาก็เตือนมา เหมือนกับปปช.คราวที่แล้ววงกลมวงเวียนวงเขาเรียกอะไรอะ วงเวียนอุบาทหรือวงเวียนอะไรเนี่ยมันมันย้อนกลับมาแล้วนะครับ มันย้อนกลับมาแล้ว ทำให้เราเห็นพฤติกรรมพฤติการ แล้วให้พี่น้องทั้งหลายลอง ใช้สะดือไอ้ใช้สมองกรองดูสิ ว่าที่เขาทำเนี่ยมันถูกมันผิดมันอะไรไม่มีใครเขาอยากขวางเรื่องเงินประชาชนหรอก นะยิ่งตอนนี้พี่น้องยากจนข้นแค้นจริงอยู่ไม่ได้อยู่ในช่วงโควิดแต่ทำมาหากินไม่ได้ เดือดร้อนไม่มีงานทำ ทำอะไรเจ๊งหมดไปดูตลาดสิ เหงาหมดทั้งตลาดสดทั้งตลาดแห้ง เหงาหมดไม่มีคนเดินนะ มีแต่หมาเดินเต็มไปหมดครับ ทีนี้รายงานจากการประชุมคณะปปช.เมื่อวานนี้ ที่ประชุมมีมติให้สำนักงานปปช.ตั้งคณะกรรมการ พิจารณาศึกษาโครงการดิจิทัลวอลเล็ต หนึ่งหมื่น บาท โดยขณะนี้อยู่ระหว่างการพิจารณาเชิญนักวิชาการผู้เชี่ยวชาญผู้ทรงคุณวุฒิด้านการเงินด้านเศรษฐศาสตร์และธนาคารแห่งประเทศไทยมาร่วมเป็นคณะกรรมการเพื่อศึกษารายละเอียดโครงการดังกล่าวมีข้อน่าห่วงใยหรือความสุ่มเสี่ยงที่จะก่อให้เกิดปัญหาการทุจริตหรือผลกระทบทางเศรษฐกิจในระยะยาวตามที่นักวิชาการและอดีตผู้ว่าการธนาคารแห่งประเทศไทยท้วงติงมาหรือไม่ และให้จัดเสนอแนะ ไปยังรัฐบาล แต่ยังไม่ได้ระบุกรอบเวลาชัดเจนว่าจะศึกษานานเท่าไหร่ เรื่องนี้คุณนิวัฒน์ชัยเกษมมงคลเลขาธิการปปชออกมาเล่าให้นักข่าวฟัง บอกว่ายังไงครับ บอกว่าคณะกรรมการชุดนี้มีหน้าที่วิเคราะห์และเฝ้าระวังโครงการดังกล่าวว่า มีความน่าห่วงใยหรือความสุ่มสุ่มเสี่ยงด้านใดบ้างเพราะตามมาตราสามสิบสองพระราชบัญญัติปปช ได้ให้อำนาจปปช ให้คำแนะนำหน่วยงานรัฐและรัฐบาล เพื่อให้วางมาตรการป้องกันการทุจริตหรือข้อน่าห่วงใยที่อาจจะเกิดขึ้นกับการดำเนินการโครงการต่างๆที่มีความสุ่มเสี่ยงได้ หากศึกษาถ้ามีข้อห่วงใยจะเสนอความเห็นไปยังกรมหรือหน่วยหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเพื่อให้ปรับปรุง เพื่อให้ปรับปรุงการปฏิบัติงานอันนั้นปฏิบัติราชการอันนั้น เสมือนโครงการรับจำนำข้าวที่ปปช.เคยตั้งคณะกรรมการ ซึ่งเคยตั้งขึ้นมาแล้วเอามาศึกษาก่อนหน้านี้หากปปช.มีข้อเสนอแนะหรือข้อท้วงติง แล้วถ้าหากคณะรัฐมนตรี ไม่ปฏิบัติตามแล้วเกิดความเสียหายขึ้นมา ก็ต้องรับผิดชอบเพราะถือว่าปปช.เตือนแล้ว แต่ไม่ฟังเมื่อเกิดปัญหาก็ต้องรับผิดชอบ นี่คุณนิวัฒน์ชัย เกษมมงคลเลขาปปช.ออกมาแถลงและเล่าให้ฟัง ผู้หลักผู้ใหญ่ในบ้านเมืองทั้งนั้นนะครับ แม้กระทั่งอดีต กรรมการปปช.ออกมาเตือนครับแล้วก็มีคลิปออกไปว่อนไปหมดทางโซเชียลมีเดีย ออกมาเตือนว่าอะไรออกมาเตือนว่าแจกเงินดิจิตอลเนี่ยมันทำให้ติดคุกยกเข่งยกเล้ายกคอก ยกเข่งยกเล้ายกคอก ทั้งนักการเมืองทั้งข้าราชการ มันจะซ้ำรอยการจำนำข้าวของนายกยิ่งลักษณ์ นี่เขาออกมาเตือนอย่างนี้ เมื่อมาเตือนอย่างนี้ยังออกมาท้าทายนะครับ ออกมาท้าทาย มาท้าทายยังไง จัดขบวนการ จัดขบวนการที่เขาเรียกว่า เป็นอะไรล่ะ เป็นร่างทรงของรัฐบาล แล้วก็ แล้วก็เป็นพวกเดียวกับรัฐบาลเป็นสลิ่มรัฐบาล เป็นนักแสดง ที่ออกมาให้ มาลัยน้ำใจมาแสดงความหนุนเนื่อง ให้รัฐบาลเดินหน้าต่อ เดินหน้าไปไหนแล้วเข้าคุกเหรอ ออกมาแสดงความยินดีเป็นหน้าม้าเอางี้ก็แล้วกัน รัฐบาลจัดหน้าม้าเมื่อวันก่อนนี่ก็จัดหน้าม้า ให้คนมายื่นเรื่องราวร้องทุกข์ นะที่ทำเนียบรัฐบาล ว่าควรจะรีบแจกก็แจกยังไงผมก็อยากให้แจกแต่มันยังไม่มีตังค์คุณแจกไปตอนนี้ก็คือแบงก์กงเต็กเอาอย่างนี้ก็แล้วกัน นะเป็นแบงก์กงเต็ก แล้วก็ให้ทำอีสานโพอีสานโพก็ตัวตัวแสบเหมือนกันแหมกระดิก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 เลียแข้งเลียขากันเหลือเกินกับรัฐบาลชุดนี้ ทำไมล่ะ ทำไมเพราะ คุณไม่ฟังนักวิชาการพวกนี้เลย <coughs> คุณเป็นครูบาอาจารย์อยู่ในสถาบันมหาลัย แล้วก็ออกมากระดิกกระดิก นะทำตัวเหมือนกับเป็น เป็นอะไร นะ เป็น เป็นพวกที่มาเอาอกเอาใจ กับรัฐบาลชุดนี้ ให้รีบ ไอ้รีบนะรีบผมไม่ว่าหรอกแต่มันต้องมีตัวเงินคุณจะเอาเงินมาจากไหนเอ้าเอาวันนี้ตอบผมหน่อย ตอบผมหน่อย แล้วถ้ามันผิดล่ะ ผิดแล้วจะทำยังไงเหมือนจำนำข้าวถามว่าผิดไหมจำนำข้าว ไอ้จำนำข้าวก็ผิด ไม่ผิดจะมีคนเข้าคุกเหรอ นอกจากนางสาวยิ่งลักษณ์เข้าคุกยังมีข้าราชการของกระทรวงพาณิชย์เข้าคุกอีกตั้งหลายคน แล้วคนที่นั่งผวาอยู่ตอนนี้คือใคร ก็คือข้าราชการที่นั่งทำงานประจำอยู่กลัวจะถูกคิดบัญชีย้อนหลังว่าเฮ้ยมึงไปให้การ เรื่องข้าวเฮ้ยมึงไปเป็นพยานเรื่องข้าว เขาผวากันทั้งกระทรวงพาณิชย์ ผมจะย้อนรอยให้ฟังก็ได้ มีนักการเมืองนะติดคุกเยอะแยะออกมาแล้วบ้างยังไม่ออกบ้างถูกจองจำในคุกบ้าง มีอยู่สองพรรคการเมืองที่ติดมากที่สุดก็คือไทยรักไทยและเพื่อไทย และก็เพิ่งเข้าไปก็มีจากพรรค ภูมิใจไทย อย่างฉลองเทิดวีรพงศ์ ภูมิสิทธิ์คงมีนาทีรัชกิจประการนี่ก็สามสสภูมิใจไทยเป็นนักการเมืองกลุ่มล่าสุดที่ศาลฎีกาคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งตำแหน่งทางการเมืองสั่งจำคุกเก้าเดือนไม่รอลงอาญา จนทำให้พ้นตำแหน่งจากสสและถูกตัดสิทธิทางการเมือง เรื่องอะไรครับเรื่องไปเสียบบัตรสสแทนกันในที่ประชุม ไอ้ทั้งหลายทั้งปวงเนี่ย มันเป็นความสงสัย และข้อครหา ว่านักการเมืองเนี่ยคือชนชั้นอภิสิทธิ์หรืออย่างไร ทำอะไรก็ไม่ผิดหรืออย่างไร แต่ในข้อเท็จจริง เมื่อไปดูผลย้อนหลังเนี่ยนะ จะพบว่านักการเมืองมากมายก่ายกอง ที่ทำผิดกฎหมายและก็ถูกศาลตัดสินจำคุกจำคุกจริงๆครับ ไม่ได้จำคุกเล่นๆรับโทษจริงๆครับอยู่ในเรือนจำ หลายคนพ้นมลทินไปแล้วจริงๆ และหลายคนยังรับกรรมอยู่ในเรือนจำอย่างกรณีของคุณบุญทรงเตริยาภิรมย์ อดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ วันจะไปฟังคำตัดสิน ก็ได้ข่าวว่าคุณยิ่งลักษณ์ก็สู้คดีมาตลอดไม่หนี คุณยิ่งลักษณ์ก็บอกไปเลยไปฟังบุญทรงเดี๋ยวเจอกันที่ศาล เสร็จแล้วบุญทรงไปคนเดียวอ่ะ ไปคนเดียวพอถูกตัดสินจำคุก บุญทรงก็ติดคนเดียว ยิ่งลักษณ์ก็หนีออกชายแดน กัมพูชาทางด้านปอยเปต มีคนมารับ แล้วเข้าไปในพนมเปญไปนอนบ้านเจ๊แดงพี่สาวแล้วก็ ขึ้นเครื่องบิน ไปอังกฤษตอนหลังตอนนี้ก็ มาพักอยู่ที่ ดูไบ อาจจะกลับมาเมืองไทยแล้วก็ได้ นะ ใครกล้าจับล่ะใครกล้าจับ รัฐบาลชุดนี้ใหญ่ใหญ่โตมโหฬารจริงๆคือบุญทรงเนี่ยนะ เขามีความผิดคดีทุจริตโครงการระบายข้าวแบบ จี ทู จี เมื่อประมาณปี หกสิบ ศาลฎีกาพิพากษาจำคุกในบุญทรงในกี่ปีครับ สี่สิบสอง ปี เพราะมีส่วนรู้เห็นในการทุจริตระบายข้าวแบบ จี ทู จี ตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา หนึ่งห้าเจ็ด และความผิดพระราชบัญญัติว่าด้วยความผิดการเสนอราคาต่อหน่วยงานหน่วยงานของรัฐพ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง และยังมีพระราชบัญญัติหัวที่มีอัตราโทษสูง จำเลยก็ยื่นอุทธรณ์ยื่นไปยื่นมาก็ยังติดอยู่ในคุกจากเดิมจำคุกสี่สิบสองปีศาลเพิ่มไปสี่สิบแปดปี สี่สิบแปดปีนะครับ นะ <coughs> และเวลานี้ก็ยังอยู่ในคุก ตอนนี้ก็อายุหกสิบกว่าแล้ว นะอยู่ไปอยู่มาก็เป็นนักโทษชั้นเยี่ยมจากคดีโครงการจำนำข้าวของนางยิ่งลักษณ์ ศาลตัดสินจำคุกสี่สิบแปดปี ได้รับพระราชทานพระราชทานอภัยโทษปีหกสี่รอบแรก เหลือวันที่ต้องจำคุกอีกสิบหกปี พอมาได้รับพระราชทานอภัยโทษปีเดียวกันรอบสองมีรอบสองเหลือต้องโทษอีกสิบปี จะพ้นโทษในวันที่ยี่สิบเอ็ดเมษายนสองพันห้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ก็หมายความว่าเหลืออีกไม่กี่ปี อีกไม่กี่ปีบุญทรงก็ออกมา เข้าไปพร้อมกับรัฐมนตรีช่วยกระทรวงพาณิชย์คือภูมิสารผล ก็จำนำข้าว จี ทู จี เหมือนกัน นะเรียกว่าเป็นคดีใหญ่โต อภิมหาโปรเจกต์ของพรรค เพื่อไทยเหมือนกัน ตอนแรกก็มาเถียงคอเป็นเอ็น ปากเป็นเอ็นคอเป็นเอ็นโอ้ยไม่ผิดนี่ช่วยเหลือประชาชนตื่นเช้าขึ้นมาเพื่อพี่น้องประชาชนกลางวันกินข้าวเสร็จโอ้ยผมทำเพื่อพี่น้องประชาชนพอเย็นกินข้าวเย็นท่องประชาชนประชาชนประชาชนเวลานี้ก็ทำเพื่อพี่น้องประชาชนและตัวกูเองไม่ใช่ทำเพื่อพี่น้องประชาชน เออมันต้องดิจิตอลวอลเล็ตอย่างอื่นไม่ได้นะไปใส่ในแอปเป๋าตังก็ไม่ได้นะไม่ได้ไม่ได้เพราะอะไรไม่ได้เพราะกูไม่ได้นะประชาชนได้อย่างเดียวหรือยังไง นี่คือข้อสงสัยของพี่น้องประชาชน ข้อสงสัยของพี่น้องประชาชนเขาก็มีสิทธิ์ถาม ผมก็มีสิทธิ์ออกมาถาม มีสิทธิ์ออกมาถามว่าคุณจะเอาเงินตรงไหนเขาถามกันทั้งบ้านทั้งเมือง แล้วก็เกิดเป็นเรื่องเป็นราวทุกสมัยทุกรัฐบาล ที่เป็นรัฐบาลอยู่ภายใต้เบื้องหลังของโทนี่ติดคุกหมด สุดท้ายก็วัฒนาเมืองสุขไงทุจริตบ้านเอื้ออาทร ศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมือง จำคุกวัฒนา ห้าสิบปี วัฒนาเมืองสุขเลยนะ ให้ชดใช้เงินแปดสิบเก้าล้านบาทในคดีทุจริตโครงการบ้านเอื้ออาทรในสมัยรัฐบาลทักษิณชินวัตร ศาลชี้ว่านายวัฒนา ให้นายอภิชาติจันทร์สกุลพรหรือเสี่ยเปียงเนี่ย แสดงออกว่าเป็นที่ปรึกษาอย่างไม่เป็นทางการและมีการเรียกเงินจำนวนมากจากผู้ประกอบการยืดเยื้อกันมาสิบห้าปี แล้วก็เพิ่งเข้าไปอยู่ในคุก ศาลพิพากษาจำคุกห้าสิบปี นี่คือตัวอย่างให้เห็นที่ผมยกตัวอย่างจำนำข้าวเพราะความเสียหายมันถึง เจ็ดแปด ล้านยังไง มันไม่ใช่ความเสียหายน้อยๆแล้วถ้าทำอีกนะ ห้าแสนหกหมื่น ล้านเนี่ย มันจะมีความเสียหายขนาดไหน ทั้งๆที่งบประมาณรายจ่ายประจำปีทุกปีขาดดุลงบประมาณทุกปี ก็ต้องกู้มาโปะ ให้กับงบประมาณทุกปี และบริหารราชการอย่างนี้ใครก็บริหารได้ผมก็บริหารได้ กู้มาโปะ แล้วคิดออกมาเนี่ย ถามว่าใครมีประโยชน์ที่จริงผมมีรายละเอียดหมดแล้วผมขี้เกียจไป ไปพูดรายละเอียดมากเพราะเขาพูดกันไปเยอะแล้ว นะว่าใครทำไอ้บิตคอยไว้ก่อนใครขาดทุน หนึ่งหมื่นสองพัน ล้าน นะแล้วมีบริษัทไหนขาดทุนเป็นอันดับหนึ่ง <coughs> ต้องการจะเอา <coughs> ไอ้เหรียญพวกนี้ มาหากินมาชดเชยเรื่องนี้หรือเปล่า ผมก็ไม่ทราบนะ มันเป็นความบังเอิญหรือเปล่า แล้วทำไมล่ะ มันมีแอปเป๋าตังอยู่แล้วคุณไม่ได้ผลประโยชน์จากแอปเป๋าตังเหรอ โอนสดๆไปเลยมันมีปัญหาอะไรหรือเปล่า มันก็เป็นเงินภาษีอากรของพี่น้องประชาชนทั้งนั้น มันเป็นเงินภาษีอากรของประชาชนทั้งนั้น นะแล้วงานนี้เขาก็บอกเขาถอยไม่ได้เขายอมไม่ได้ มันเป็นเกมเกมเดิมพัน เกมเดิมพันที่อุ้งอิงเนี่ยเขาลุยไฟแจกเงินหมื่น เขาลุยไฟไหนเป็นไหน คนเขาก็ห่วงอิงเอ้ยระวังจะต้องออกช่องทางธรรมชาติเหมือนกับอา เหมือนกับพ่อ นะหรือว่าพ่อเส้นดี นะพ่อเส้นก๋วยจั๊บเส้นก๋วยเตี๋ยว ไม่มีแล้วครับ ทำผิดก็ต้องยอมรับผิด เกี่ยวข้องหรือเปล่าผมไม่รู้ แต่หนังหน้าไฟก็คือพี่เศรษฐา เจอแน่ในฐานะนายกถ้า มีการกระทำความผิด ตอนนี้ฝ่ายรัฐบาลเขาก็ปลุกระดมสู้พวกนักวิชาการ อุ้งอิงแพทองธารไม่ถอย ลุย ลุยเงิน แบงค์ดิจิตัลกงเต็ก ลุยแบงค์ดิจิตัลกงเต็กเต็มที่ เอฟ ซี เพื่อไทยก็หนุนเต็มที่ อ่าพลังอนุรักษ์นิยมบอกว่าเฮ้ย พวกกูเนี่ยค้านเว้ย นะมันเหมือนกับปลุกผีจำนำข้าวยังไงอย่างนั้น มันเลยทำให้คนไทยเวลานี้แตกกันเป็นสองเสียง สองเสียงยังไงสองเสียงก็คือกลุ่มหนึ่งหนุน แจกเงินหมื่นดิจิตัล กลุ่มหนึ่งหนุนแจกเงิน หมื่นดิจิตัลที่ผมเรียกว่า แบงก์กงเต็ก ที่เขาจะเอามาแจก ระวังเป็นแบงก์กงเต็กมันยังหาเงินไม่ได้เมื่อหาเงินไม่ได้ก็กลายเป็นแบงก์กงเต็กใช่ไหม ส่วนอีกกลุ่มหนึ่งเขาค้าน เขาค้านที่จะใช้เงิน ห้าแสนหกหมื่น ล้านบาท เอาไปหว่านเพื่อหวังผลทางการเมือง เพราะไปโฆษณาหาเสียงไว้ คนก็อยากได้ก็เลยมืดฟ้ามัวดินไปกาบัตรให้เพื่อไทยไง อ่า นี่ยังไงล่ะครับ มันถึงอันตรายอ่ะเศรษฐาเศรษฐากำลังเข้าโซนอันตราย เข้าโซนนิติสงคราม ฉะนั้นนิติสงครามคราวนี้มันเป็นนิติขีปนาวุธที่จ่อคอหอยเศรษฐาอยู่ในนโยบายที่เขาบอกว่ามันจะเป็นนโยบายปล้นชาติหรือเปล่า คือหลังจากมีนักวิชาการเนี่ย เก้าสิบเก้า คนอย่างที่เรารู้ มีนักวิชาการเก้าสิบเก้าคนมีทั้งผู้ว่าแบงค์ชาติมีใครต่อใครเยอะแยะหมดผมไม่จำเป็นต้องเอ่ยถึงเพราะเมื่อกี้คุยไปแล้ว ไอ้เรื่องแจกเงินเขาบอกมันได้ไม่คุ้มเสียบุรวี มันได้ไม่คุ้มเสีย หัวหน้าครอบครัวเพื่อไทยอุ๊งอิ๊งแพทานทองก็เข้าประชุมสสเมื่อวันก่อนรับฟังความเห็นของสส เรื่องดำเนินกิจการเอนโยบาย แบงก์ กงเต็กดิจิตัล หมื่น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 บาทไม่เรียกไปเรียกยังไงหมื่นบาท มันยังไม่ได้มีค่าเป็นบาทเลย นะ เขาก็ยืนยันนะลูกสาวเฒ่าแก่ชั้นสิบสี่เขายืนยัน ว่าเวลาลงไปพบประชาชนมีแต่ถามว่าจะได้เงินเมื่อไหร่ จะได้เงินเมื่อไหร่คะ ก็เห็นได้ชัดว่าเศรษฐกิจของประเทศ ไม่ได้ถูกกระตุ้นในภาพรวมและภาพใหญ่แบบนี้มาก่อน สรุปว่ารัฐบาลเศรษฐาเดินหน้าเขาเดินหน้าอย่างเดียว เกี่ยวกับกงเต็กดิจิตัลวอลเล็ต แจกหนึ่งหมื่นโดยใช้วงเงิน ห้าแสนหกหมื่น ล้านบาท แล้วเขาบอกว่ารัฐบาลจะเปิดให้ลงทะเบียนในเดือนพฤศจิกายนคือเดือนหน้า จะเปิดให้ลงทะเบียนในเดือนหน้าพฤศจิกายน ไอ้คนก็บอกว่าเฮ้ยบุรวี ก็ไหนที่แรกบอกไม่ต้องลงทะเบียน ได้มันยุ่งยากทำไมต้องลงทะบงลงทะเบียนโว้วุ่นวายไปหมด วุ่นวายไปหมดครับมันต้องไปลงทะเบียน ในเดือนหน้า เดือนหน้าที่ลงทะเบียนไม่ใช่คนที่อยากได้เงิน ไอ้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 ดิจิตอลวอลเล็ต กงเต็กนะ ให้ร้านค้าไปลงทะเบียนก่อน เขาแบ่งเป็นสองกลุ่มกลุ่มประชาชนกับกลุ่มร้านค้าแล้วคิวต่อไปอ่ะเป็นประชาชนในเดือนพฤษเดือนอะไรเดือนอะไรกุมภาใช่ไหม นะเดือนหน้าเอาร้านค้าดูจะดูซิว่ามีร้านค้า แห่กันไปรับแบงก์กงเต็กไหม อ่าผมจะนั่งดู เพราะไอ้โครงการเงินดิจิตัลกงเต็กเนี่ย มันเขาบอกมันจะชัดเจนในเดือนนี้ ส่วนที่มาของเงินในโครงการนี่ บอแบบอแบ แบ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 คือยังไม่มีความชัดเจนไงใบแดงยังไม่มีความชัดเจน นะ ยังไม่ไม่มีความชัดเจนไม่มีใครพิฆาตใครไม่มีใครอิจฉาใครไม่มีใครอะไรใครหรอกครับ แต่เราต้องดู ว่ามันจะสูญเสียเหมือนกับ นโยบายข้าว จี ทู จี หรือไม่เสียดายเงิน เจ็ดแปด แสนล้าน ที่ต้อง ที่ต้องถม และก็มาลายหายไปกับตา หายไปกับตาโดยน้ำมือของคุณยิ่งลักษณ์ แล้วนี่มันจะมาลายหายไปกับตากับน้ำมือของคุณอุ๊งอิ๊งแพทานทองและคุณเศรษฐาหรือไม่ พี่น้องจะได้เงินหรือไม่นี่เขาถามกันมามาก ผมก็ต้องตอบคำถามว่าใจเย็นๆให้เขารอหาตังก่อนวันนี้เขายังไม่มีตัง วันนี้แจกได้คือแบงก์กงเต็ก นะยังไม่มีตังเมื่อเขาไม่มีตังเนี่ย แล้วแล้วแจกเหรียญ ไอ้ดิจิตัลเพื่อไทยไปเนี่ย ไปซื้อของ ร้านค้าเขาไม่รับแล้วทำไงอ่ะ ดูที่จะมีกี่ร้านค้าที่มาเปิดรับไอ้ดิจิตอลเพื่อไทยบ้าง จะมีไหมถ้าเขาไม่มีไม่มีคนมารับทำไงแต่ถ้าถ้ามีเงินสดค้ำประกันนะยอมรับ เขาก็ยอมรับเพราะมีเงินสดค้ำประกันถึงเวลาหกเดือนไปเบิกเงินมาได้ แต่ที่ถึงเวลาหกเดือนไม่รู้จะเบิกยังไงอ่ะมันไม่มีเงินสดเป็นเงินบาทมันเป็นแต่เพียงแบงก์กงเต็กอ่ะเอ้า ฉะนั้นวันนี้เนี่ย มันยังไม่รู้จะออกเหนือออกใต้ออก ออกออกออกเลขท้ายอะไรกันแน่ มันยังไม่รู้ครับ มันก็เพียงโกหกตอแหลประชาชนไปวันๆเฮ้ยมันยังไงกันแน่วะเฮ้ยมันจะทำยังไงจะหาเงินที่ไหนทำวะเฮ้ยถ้าเอาเงินรัฐมาห้าแสนหกหมื่นล้านถ้ามันเจ๊งทำไงวะเนี่ย เฮ้ยมันใกล้ๆจำนำข้าวนะเหมือนกันนะคดีนี้ใกล้กันนโยบายนี้ใกล้กันโอ้ยนอนไม่หลับครับ ก็เป็นห่วงไปหมดนะเป็นห่วงนะครับ เอา <coughs> อีกเรื่องหนึ่งไม่ต้องเป็นห่วง นั่นก็คือเบต้ากลูแคนครับ นะนักวิชาการก็ถึงยืนยันไง ยืนยันว่า สร้างรับประทานไปแล้วมันสร้างภูมิต้านทานให้ร่างกาย อะไรที่แปลกปลอมในร่างกายเนี่ยมันฆ่าทิ้งหมด นี่คือคุณสมบัติของเบต้ากลูแคน จากการวิจัยของมหาลัยฮาร์วาร์ดมหาลัยทูเลนเบเลอร์และมหาลัย ดุกแห่งแคลิฟอร์เนียจนนักวิชาการไทยหลายท่านได้เอามา ได้นำมา บันทึกไว้ ในตำรับตำราในมหาในหลายมหาวิทยาลัยให้คนได้เข้าใจว่าเฮ้ยมันมีประโยชน์ที่เขาสกัดอย่างยีสต์ขนมปังเนี่ยไม่ใช่สมุนไพรแต่สกัดแล้วเนี่ยโอ้ก็ใช้เวลาสกัดมากนานนะ เมื่อสักยี่สิบปีที่แล้วเนี่ย เม็ดเดียวนะครับแคปซูลเดียวเนี่ย ราคาเท่าไหร่คุณรู้ไหม เจ็ดพันสองร้อย บาทนะ แล้วขวดนึงหกสิบเม็ดคุณคูณสิ ขวดละสี่แสนกว่า เพราะมันสกัดยากมาก นี่คือเรื่องที่ ศาสตราจารย์ดรนายแพทย์สมศักดิ์วรคามินท่านยืนยันไว้ในตำราเล่มนี้ว่ามันแพงกันจริงๆแต่เขาไม่ได้เอามาขายเขาเพียงแต่เป็นการทดลองทางวิชาการและต้นทุนมันสูง นะแล้วหลังจากนั้นลิขสิทธิ์ของคนที่คิดค้นมันหมดอายุไป นะก็มี บริษัทต่างๆก็ไป ไปผลิตเป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหารในหลายประเทศนะ ก็มีเป็นพันๆยี่ห้อเหมือนกันแต่ในประเทศไทย นะที่ขายดิบขายดีในตอนนี้ก็คือเบต้าวัน สกัดจากยีสต์ขนมปังหน้าจอฮะมีหมายเลขโทรศัพท์ เบต้าวัน ชื่อเบต้าวันได้รับอนุญาตจากอย.เรียบร้อยและผมมาโฆษณาก็มีเครื่องหมายคออคือเครื่องหมายโฆษณามีใบอนุญาตโฆษณาเรียบร้อย นะนี่ตัวอย่างให้ดูนิดหนึ่ง นี่ขวดเป็นอย่างนี้ขวดนึงมีหกสิบเม็ด ซื้อสี่ขวดอย่างเงี้ยได้แถมฟรีหนึ่งขวด ได้แถมฟรีหนึ่งขวดได้กำไรในตัวอยู่แล้วครับ ได้กำไรในตัวอยู่แล้ว ก็บอกกล่าวเล่าสิบกันวันนี้ ก็เป็นวันศุกร์ก็ยังเปิดจำหน่ายไปรษณีย์เปิดวันนี้พรุ่งนี้ก็เปิดส่งได้แทบทุกวันแหละครับ ก็พยายามรีบส่งกันไปอ่ะวันนี้เอาเท่านี้ว่าเศรษฐาเศรษฐาจะเข้าสู่โซนอันตรายนิติสงคราม จริงหรือไม่ตามดูกันครับ ตามดูกันอย่างที่ มีคนเขา ทำนายทายทักกันไว้แล้วไม่ยอมฟัง อ่ะลาก่อนนะครับแล้วพรุ่งนี้มาคุยกันใหม่มาพบกันใหม่เอามาเล่าให้ท่านฟังใหม่ ขอให้ท่านโชคดีจากกระผมบุญรวียมจินดาสวัสดีครับ